สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างแบบทดสอบสำเร็จรูปนะครับ หรือจะทำเป็นออนไลน์ก็ได้นะครับ โปรแกรมที่ใช้นะครับเป็นโปรแกรม Wondershare Procreate นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้สามารถสร้างรูปแบบคำถามได้หลาย ๆ รูปแบบนะครับ เช่นแบบถูกผิดนะครับ หรือเป็นแบบ choice หรือจะเป็นจับคู่นะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะสาธิตวิธีการสร้างแบบทดสอบแบบถูกและผิดนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องทำการตั้งค่าต่างๆ ในส่วนของชุดคำตอบนะครับ โดยเข้าไปที่เมนูคำว่า Quick Property ครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีหน้าต่างขึ้นมา จะมีหัวข้อให้เราเข้าไปทำการแก้ไขนะครับ หัวข้อแรกนะครับ เป็นการตั้งชื่อชุดคำตอบนะครับ หรือชุดข้อสอบนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นผู้จัดทำ Edit Information นะครับ เราเข้าไปแก้ไขได้ หรือจะเข้าไปเพิ่มข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ ในที่นี้ผมลองใส่ชื่อผมไว้นะครับ รูปเราก็สามารถเอารูปมาใส่ได้นะครับ ดังนั้นโอเคครับ ต่อมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ในส่วนของตรงนี้เราสามารถใส่ในเรื่องของ จุดประสงค์นะครับ การเรียนรู้ แล้วก็พร้อมอธิบายวิธีการทำข้อสอบนะครับของชุดนี้ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ จะเห็นว่ามี Audio นะครับ สามารถใส่เสียงเข้าไปได้นะครับ หรือรูปภาพนะฮะ หรือจะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ แต่ในที่นี้เรายังไม่ลองใส่นะครับ ตัวที่2นะครับจะเป็น Fix Setting นะครับ ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่านะครับ Passing ก็คือถ้า เด็กทำข้อสอบได้ 80% ที่เราตั้งไว้จะผ่านนะครับ ตรงนี้เราสามารถจะปรับจะเพิ่มจะลดก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมตั้งไว้ที่ 80% นะครับ ตรงนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ ตัวที่ 3 ครับ ตัวนี้เป็น Feedback นะครับ จะมีข้อความขึ้นหลังจากที่เด็กทำข้อสอบผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ในส่วนที่เด็กทำข้อสอบผ่านนะครับ จะเป็น ข้อความ คำว่ายินดีด้วยสอบผ่าน หรือเราจะเปลี่ยนข้อความตรงนี้ก็ได้นะครับ ทั้งสองช่องนี้เปลี่ยนได้หมดเลยนะฮะ ส่วนต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นการเซตฟอนต์ต่างๆ ตรงนี้เรายังไม่สอนนะฮะ เราจะข้ามไปเลยนะครับ เราเอาหลักๆแค่ 3 ส่วนนี้นะครับ เมื่อตั้งค่าตรงนี้ได้แล้วนะครับ ก็กด โอเคครับ เราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ ตรงคำว่า Play Template นะครับ เป็นการ ตั้งค่าในส่วนของ Background หรือพื้นหลังของข้อสอบนะครับ มีรูปแบบให้เลือกนะครับ สมมุติว่าเราต้องการนี้นะครับ เรากด Save นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ ต่อไปเราจะลงมือทำ ข้อสอบนะครับ ในส่วนของคำว่าถูกและผิดนะครับ คือ true และ false นะครับ เครื่องหมายจะเป็นสัญลักษณ์ถูกและผิดนะครับ เราเดี๋ยวมันคลิกเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับจะมีหน้าต่างขึ้นมา ให้เราทำการสร้างข้อสอบลงไปในนี้ ด้านบนนะครับดูด้านบนนิดหนึ่งจะเป็นการตั้งค่าต่างๆมีฟอนต์มีขนาดนะครับใส่รูปภาพได้นะครับใส่เสียง ใส่วิดีโอนะครับ ในที่นี้เราต้องการสร้างข้อความอย่างเดียวก่อนนะครับ โดยที่เราจะพิมพ์ก็ได้นะครับแต่ในที่นี้ผมใช้วิธีก๊อปมาวางนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ แล้วก็พาสวางเรียบร้อยนะครับ แบบทดสอบที่ทำก็คือคอมพิวเตอร์นะครับผมยกตัวอย่างคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งนะครับถ้าข้อความนี้ถูกนะครับ ให้เราติ๊กคำว่าถูกไว้นะครับ ในที่นี้นะครับ ตัวโปรแกรมจะตั้งไว้เป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราจะเปลี่ยนคำว่า true ให้เป็นถูกนะครับเพื่อเด็กจะได้เข้าใจ ส่วนด้านล่างก็เปลี่ยนให้เป็นผิดครับ ตอนนี้ เราเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับมาดูด้านนี้ครับที่เป็น point นะฮะ ในที่นี้คะแนนที่ข้อนี้ที่ถ้าเด็กตอบถูกจะได้10คะแนนนะครับในที่นี้ตั้งไว้10ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ เราจะ คลิกลดหรือเพิ่มก็ได้แต่ในที่นี้เพื่อความรวดเร็วนะครับผมใช้วิธีการใช้เมาส์คุมแถบแสงนะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวเลขลงไปในที่นี้ผมให้สมมติผมให้2คะแนนนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นเลข2นะครับ จากนั้นผมกดโอเคครับ สังเกตนะครับจะมีข้อสอบเพิ่มมา1ข้อนะครับเป็นแถบสีน้ำเงินนะครับ ชนิดก็คือ true และ false นะครับ คำถามคือคอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ point จะเป็น2ที่ผมแก้เมื่อกี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วครับในนี้เราจะทดสอบแค่1คำถามนะครับทีนี้เราจะดูวิธีการหรือมุมมองนะครับว่ารูปแบบที่เราสร้างนั้นหน้าตาเป็นยังไง ก็ไปที่ Preview ครับกด Preview ตรงนี้จะเป็นมุมมองนะครับเมื่อกี้ที่เราเลือกรูปแบบไว้นะครับก็คือ Player Template นะครับเป็นแบบนี้นะฮะ ในส่วนของตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่า เป็นผู้จัดทำนะครับเราก็ใส่ลงไปมันจะโชว์ข้อมูลของผู้จัดทำนะครับ ในที่นี้ผม บังคับว่าต้องใส่ชื่อและนามสกุลนะครับถึงจะเข้าไปทำข้อสอบได้นะครับ แต่ถ้าไม่ตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับก็คือสามารถคลิกทำข้อสอบได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะสอนในบทต่อไปนะครับว่าเปลี่ยนฟอนต์ยังไงนะครับ สมมุติว่าเราพอใจกับรูปแบบแบบนี้แล้วนะครับเราต้องการจะแปลงไฟล์แล้วนะ เราก็ทำการปิด Preview ไปก่อนนะครับ การแปลงไฟล์นะครับก็ไปที่คำว่า Public นะครับเป็นรูปตัว Q สีน้ำเงินนะฮะ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปครับ จะขึ้นหน้าต่าง Public มาให้นะครับเป็นการแปลงไฟล์นะครับ แปลงไฟล์ที่ใช้หลักๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเว็บไซต์นะครับ สามารถขึ้น เว็บไซต์ออนไลน์ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับ ก็สามารถเอาไปเปิดกับเครื่องไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องผ่านเว็บนะครับ เป็นเปิดลักษณะเป็นแบบ CD หรือเป็นไฟล์เดียวคือ exe นะครับ ในที่นี้เพื่อความ รวดเร็วนะครับ ผมต้องการจะให้สื่อตัวนี้ไปสามารถใช้กับที่ไหนก็ได้นะครับ ผมก็กดคำว่า CD และ exe นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ สามารถเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะเอาแบบเดิมก็ได้นะครับ เป็นชื่อคอมพิวเตอร์ นะครับ ชนิดก็เป็นที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ ถ้าเราใส่ CD เราก็ติ๊กคำว่า create นะครับ ในที่นี้ผมแปลงไว้ในเครื่องนะครับ ไม่ต้องการใส่ CD นะครับ ต่อไป location นะครับ ตรงนี้เป็นการเก็บข้อมูล ที่เราแปลงนะครับ ไปไว้ที่ไหนนะครับ ในที่นี้ผม แปลงไว้ที่ Desktop นะครับ จะได้หาง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เรากด Publish ได้เลยครับ ในที่นี้ผมเคยทำมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นมายืนยันให้เราแทนที่นะครับ เราก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็เข้าไปดูแบบทดสอบ ไปที่โฟลเดอร์ที่เก็บนะครับ หรือไปที่วิวก็ได้นะครับ บททดสอบอันนี้นะครับ เราก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ